นี่เล็บยาวนี่เด็กๆนี่ เอามา ให้ย่าทำก่อน มีตัดเล็บมีไหมอยู่บ้านน่ะ
ไม่มี มีแต่ว่าย่าเล่นหายแล้ว
มีไหมคะ
ไม่มี
ไม่ใช่หนูเอาไปเล่น หักหมดเหรอ หืม
ไม่ใช่ สีชมพูมันหาย ผมซื้อมาจากร้านคุณตา คุณตาไหนล่ะ
ร้านคุณตาไหน
คุณตาอยู่ ทิ้ง
ให้ดาเต้ไงลูก
เออ
อยู่เฉยๆลูก ย่าไม่เห็น
ติดยังไงเนี่ยที่มันลูกอม
เดี๋ยวย่าจะฆ่าเหาให้
พ่อจ๋าฆ่าตอนไหนเหรอ
ฆ่าตอนนี้ละแดดๆ ให้พี่ไอรินฆ่าก่อนอันดับแรก
เออลองลงไปเลยใช่ไหม
อือฮึ
อ๋อไอรินแล้วก็อันดาก่อน แล้วก็หนูแล้วก็ไอด้าคนสุดท้ายไอด้ามัน คนเล็กสุด เกือบ
เดี๋ยวหนูตัดแล้วหนูก็ไปล้างมือนะคะ น้ำยาเดตตอนอยู่ในห้องย่าไปเอามาไป น้ำยาไอ้ฆ่าเชื้อเดตตอนน่ะ
ตอน อยู่ในห้องพ่อจ๋า
ออกอากาศแล้ว ไม่ใช่ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำ
ไม่ใช่ ไม่ได้กิน อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไป ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ
มา อันดา อันดาเล็บยาวไหมนี่ ดีมาก อันดาไม่เล็บไม่ยาว ใครตัดให้
ตัดเอง
เก่งมาก เก่งมากดูแลตัวเองไป
ล้างเลย
หนูไปล้าง หนูเอาอันนี้ล้างให้น้องด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อล้างมือออก
น้องไปล้างในห้องน้ำแล้วน้องมันจะบีบยาสระผม
มาของหนูหมดยังหนูตัดเสร็จยัง
เอา เราจะล้างยังข้างนี้ยังไม่เสร็จเลย ล้างด้านนอกเอา
ล้างถูออก หยดนิดหน่อยนะอย่าหยดมากนะ
หยดนิดหน่อยนะแม่จ๋าบอก
ล้างข้างนอกก็ได้ลูกล้างตรงที่ล้างจานนั่นเห็นไหม เชี่ยไอรีนล้างให้น้องสิ
ล้าง เราบีบให้จะบีบเยอะ ล้างไว้ก่อน ค่าน้ำมาแล้วย่าติ๋ม
โอเค
ค่าอะไรนะค่าน้ำอยู่ไหน
เอามาให้ย่าหน่อยไป
อยู่กับลุงโอ๊ต อ้าวไปเอามา ค่าน้ำที่บ้านหลังนี้นะ ค่าน้ำที่บ้านหลัง ที่บ้านก็อยู่นะ อะไรที่อะไรเองพูดอะไรของเองที่นะ ค่าน้ำบ้านหลังนี้นะไม่ใช่ค่าน้ำบ้านหลังนี้นะ
<laughs> ค่าน้ำบ้านยายทวดเหรอ
ไม่ใช่ค่าน้ำบ้านหลังนี้
เหรอ โอเค เล็บนี่ต้องตัดทุกอาทิตย์รู้ไหมมันถึงไม่มีเชื้อโรค อย่าให้มันยาวขนาดนี้ ยาวขนาดนี้หนอนมันก็เข้าไปอยู่แล้ว เล็บเท้ามีไหม
ไม่
ดูที่เล็บเท้าสั้น
สั้นจะตาย
ยาวอยู่นะนั่น
แต่มันสั้นตัดไม่ได้ โอ๊ยนะ
ทำไมจะตัดไม่ได้
ล้างเสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะ
แต่หนูจะตัด ข้างนี้ไม่ได้นะ ยาว
หืม
เสร็จแล้วมาดู ทำไมไม่ไปนั่ง
ของหนูยาวไหมเล็บเท้าอ่ะ
ไม่รู้ว่ายาวหรือไม่ยาว
เอาก็ดูสิลูก
ของไม่ได้ยาว ไม่ยาวนะ ไม่ยาวมั้งรองเท้าตัวเอง
ไหนดูสิ เออไม่ยาว
ไม่ได้ยาว
ข้างนี้มา
นี่คืออะไรที่มันเกิด
อันนี้ตัดเล็บยากใช่ไหม
ยาเล็บยาวด้วย
อืมย่าก็จะตัดเหมือนกัน
ไม่ได้นั่ง เดี๋ยวได้มันก็จะได้ตัดเล็บเท้าแล้วนะ จะพาข้าเขาวันนั้น
อืม
วันไหนนะ วันนี้อย่าหักเลย มันอะไรอ่ะ อะไร แค่นี้เหรอ ไม่ใช่อันนั้น นี่คืออะไร แม่จ๋าอันดาถามว่าเอาเบกกิ้งโซดา สระผมเหรอ
ไม่ใช่
เบกกิ้งโซดามาทำอะไร เอาทำเกล็ดน้ำตาล
อันนี้อ่ะ
ไม่ใช่มาล้างห้องน้ำ
อันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะ
เอาไหมลาเบกกิ้งน้ำยาล้างห้องน้ำ
อันนี้อ่ะเบกกิ้งน้ำยา
เอามาล้างห้องน้ำลูก
นี่ใช่ไหม
อะไรอันนี้อะไร
เดี๋ยวย่าจะสอน มาอันดามเล็บยาวไหมดูสิ
ได้ได้ได้ ได้
หนูไปล้างไอ้นั่นออกล้างสบู่ออกแล้วก็ล้างขาด้วยนะคะ ไม่ยาวข้างนู้นมา เล็บเท้าไม่ยาวเก่งมากไป ไปล้างขาด้วย
ค่ะ
หนูไม่ยาวหรอกย่าดูแล้ว
มันไม่ยาวอยู่แต่มันตรงนี้นะ
มันเหี้ยนเหรอ
เออฮะ นี่ตรงนี้
อืม
เท้าตรงนี้ไม่ได้แล้วแบบ
อืม ถ้างั้นมา หนูถอยเข้ามาอีกสิ ถอยเข้ามาอีกนิดนึง นี่ถอยแบบนี้ อู้เล็บนิดหน่อยนี่ หอย หอยกาบ
นิ้วก้อยของแม่เล็บเท้าแม่น้อยมากเลยน้อยกว่าของหนู
ไปหนูไปล้างเท้านะ หน้าหนูล้างยังลูกตื่นขึ้นมาต้องล้างหน้าแปรงฟันรู้ไหม ไอรีนมา
ล้างแล้วล้างแล้วแล้วมันก็แห้งแล้ว นี่เหรอไปล้างแล้วอีสัตว์ดูนั่นอยู่ในบ้านนู่น
ไอรีนนี่บ่หูจัก
ไปล้างปาก
ตัดเล็บเลย เล็บอีหยังสมายาวคักยาวแน่แถบเบิ่งดูนี่
ไปล้างปาก
ฮะ เป็นสาวแล้วบ่รู้จักรักษา โอ้
ไปล้างอะไร
คนหยัง
ไปล้างอะไรในน้ำแล้วมันตกปากโป๊ะ เปิด
หนูเปิดน้ำให้น้องหน่อย
เสื้อเปื้อนนะเนี่ยย่า ไปทำอะไรมา อะไรมันเปื้อนเองทำไม มันจะเปื้อนเองได้ไงถ้าตัวเองไม่ทำมัน
ถามนะ